ม่ซุ่พี่น้องใต้เขาเขากูก็กกุกนกุตีกุตั้งค่ะเนาะตีในกอเตเป็นวนันฝั่งแรงนอกอันไม่อยู่ตีในเซเวงเกง่งเหลาเจดอนเก่งใหม่ในค่ะอ๋อมือดันวันมือไนในก็สกุลว่าเข้าขาวัดท่ากระดาษอ่อนหูน้ำนาเข้าขาพี่น้องใต้หลายกีหลายตั้งหลก่อ็หลาก้นเสมาแจาก,เข,าจาก,ขกเ,เข้าแจกคองวันพี่น้องกเจ้าคือในค่ะเนาะตีอันมาเหตุการณ์อยู่ตีในเมืองสิงไทยอันตก ตั้งอย่าเพิดเชื่อเพื่อยอกาโควิดสิบเก้าในเสออันอำมไรเหตการเหตงานนั้นในเขาเมื่อไนในก็เฮาคาปิน้องมีตั้งเขานำตั้งกินเจมเข้าซุกพักซุกและโคนอนโคนุงตั้งไหมมาแจากปันีิน้องขเขาเตียนไม่อยู่ตีวันนั่นในเขาเมื่อไนในก็ เป็นวันที่เจ็ดเดินทนหกปีสองแห่งปลายเศร้าในครับวันปังแร่งนอกนะครับเนาะอันมีว่าอยู่ที่ในเซเว้งเก่งเหลาเซตรอนเก่งใหม่ในครับอาคอันทันอยู่นั่นก็เป็นคู่ว้าขาคาวัฒนกระดาษในครับเนาะครับนะ เอาไปก่อนครับเดินออกก่อนมืน่อไนเขาครับพี่น้องในก็มารุดสิบลำไปในเขา

ไอก็ได้ม่รู้ว่ามันจเราเราไม่รู้ว่าเดี๋ยวขอไม่ไปไม่ต้องแกหนึ่นะครับเ็กต้เต้ตัแล้วนะพอรู้สึกว่ามีรอบที่สงมาแล้วรอบที่สามมาแล้วเราอยู่กันตรงนี้ครูเห็นหน้าเตากามได้หดนะครับเอาเฉพาะผู้ใหญ่ นะครับอดีมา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 วเฉพาะผู้ใหญ่มาแล้วนี่อไออกไปออกไปไปบของมาแล้วจัดการเกไรับแล้วนะครับเกไม่รับแล้วนะครับรับผู้ใหญ่เพราะว่ามีอไรอะไรีมออกมอทไี่อะไรีมออกมเฮอะไรดออกออีมออกมาก่อนเลยนะครับ